PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลาย ๆ คนในวงการน่าจะคุ้นเคย แต่ก็อาจจะยังกังวลอยู่บ้างนะคะ คือเรื่องการเตรียมตัวรับการตรวจสอบ GMP ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลในโมดูลที่ 4
ครับ สวัสดีครับ
หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราก็ทำตาม GMP ทุกวันอยู่แล้ว ทำไมต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษอีก มันซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือการทำตาม GMP ในแต่ละวันเนี่ย มันก็เรื่องหนึ่ง แต่การตรวจสอบเนี่ย มันเหมือนการสอบใหญ่ครับ เราต้องแสดงให้เห็นว่าระบบเรามันแข็งแรงจริง มีหลักฐานชัดเจน ไม่ใช่แค่ทำทำไป
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนต้องมีเรื่องมีราวมายืนยันได้
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันเป็นโอกาสให้เราได้มองย้อนกลับมาดูตัวเองด้วยนะ ว่ามีอะไรต้องปรับปรุงไหม เหมือนซ้อมรบนะครับ ซ้อมดีพอถึงวันจริงก็ไม่ตื่นเต้นมาก
น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เรามาดูกันเลยว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ตั้งแต่ประเภทการตรวจบทบาทของทีม โดยเฉพาะวิศวกรที่ดูจะมีบทบาทเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องเอกสาร การซ้อมตรวจไปจนถึงวิธีคุยกับผู้ตรวจเลย
ครับผมเราตรวจกันเอง
อ๋อ ตรวจภายใน
ใช่ครับ เป้าหมายก็เพื่อหาจุดอ่อน หาอะไรที่อาจจะต้องแก้ไขก่อนที่คนข้างนอกจะเข้ามาเจอ เหมือนเป็นการซ้อมมือก่อน
ค่ะ แล้วแบบที่สอง
แบบที่ 2 คือ customer audits อันนี้คือลูกค้าเราเองนี่แหละครับที่มาตรวจ เขาอยากมั่นใจว่าเราผลิตของให้เขาได้คุณภาพตามที่ตกลงกันไว้จริง
เป็นเรื่องความเชื่อมั่นของลูกค้าเนาะ
ๆ ใช่ครับ ส่วนแบบที่ 3 อันนี้จะเข้มข้นสุด คือ regulatory inspections
อันนี้จากหน่วยงานรัฐเลย
ครับผม อย่างบ้านเราก็อย.หรือถ้าเป็นต่างประเทศก็ FDA EMA พวกนี้ครับ อันนี้คือการตรวจตามกฎหมายเลย มีผลต่อใบอนุญาตโรงงาน อำนาจทางกฎหมายเขาเต็มที่ ความเข้มงวดก็จะสูงสุดครับ
โห ฟังดูแล้วการเตรียมตัวนี่ต้องเป๊ะมากจริง ๆ แล้วการเตรียมตัวนี่ต้องใช้ทีมเวิร์กเยอะแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เหมือนทีมฟุตบอลเลย ต้องมีคนนำ มีคนประสานงานหลัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น QA อะครับ แล้วก็มีทีมสนับสนุนจากทุกแผนกเลย
แล้วที่ข้อมูลเน้นเรื่องบทบาทวิศวกรเป็นพิเศษนี่ทำไมคะ เขาสำคัญยังไงในกระบวนการนี้
สำคัญมากครับ เพราะวิศวกรเนี่ยดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเลย ตั้งแต่อาคาร ระบบสาธารณูปโภคสำคัญสำคัญ พวก HVAC ที่คุมอากาศน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Purified Water หรือ WFI แล้วก็เครื่องจักรในไลน์ผลิตด้วย
เรียกว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังด้านเทคนิคเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าส่วนนี้มีปัญหาไม่พร้อมมันกระทบไปหมดทั้งโรงงานเลย
แล้ววิศวกรต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษคะ นอกจากดูแลให้ทุกอย่างมันทำงานปกติ
ต้องเตรียมสองส่วนหลักๆ ครับ คือของกับเอกสาร
ของกับเอกสาร
ครับ ของก็คือสภาพหน้างานจริง ๆ พวกอาคาร ระบบต่างๆ มันต้องสะอาด ต้องเรียบร้อย ทำงานได้ตามปกติ มีการบำรุงรักษาตามแผนที่วางไว้
ค่ะ
ส่วนเอกสารนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เป็นเหมือนหลักฐานยืนยันทุกอย่างที่เราทำไป เช่น พวกแบบ plan layout หรือ P&ID
P&ID นี่คือที่บอกว่าท่อไหนไปไหนมีวาล์วตรงไหนบ้างแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนแผนที่โรงงานเลย ผู้ตรวจสอบมักจะขอดูอันนี้แรก ๆ เพื่อทำความเข้าใจภาพรวม แล้วก็มองหาจุดเสี่ยงเบื้องต้นได้จากตรงนี้
แล้วเอกสารอื่นที่วิศวกรต้องเป๊ะมากๆล่ะคะ
ก็จะมีพวกรายงาน qualification ครับ IQ OQ PQ พวกนี้เป็นการพิสูจน์ว่าเครื่องจักรเราติดตั้งถูกต้องทำงานได้ตามสเปค แล้วก็ให้ผลตามที่เราต้องการจริง ๆ ในการใช้งาน
ค่ะ
แล้วก็บันทึกการสอบเทียบหรือ calibration เครื่องมือวัดต่างๆ รวมถึงบันทึกการบำรุงรักษาหรือ maintenance ทั้งแบบป้องกัน PM และแบบแก้ไข CM เอกสารพวกนี้แหละครับ คือหัวใจที่บอกว่าเราคุมระบบวิศวกรรมได้จริง
โห เอกสารเยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วหลักการเตรียมเอกสารที่ดีควรเป็นยังไงคะ ให้มันพร้อมรับการตรวจจริง ๆ
หลักการสากลที่ใช้กันเยอะๆ ก็คือ ALCOA ครับ
ALCOA
ครับ ย่อมาจาก attributable ระบุคนทำได้ legible อ่านออกง่าย contemporaneous บันทึกณเวลานั้นเลย original เป็นต้นฉบับหรือสำเนาที่รับรอง และ accurate ถูกต้องแม่นยำ
อ๋อ ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ เอกสารต้องครบ ต้องถูก ต้องอัปเดต หาง่าย แล้วก็จัดเก็บเป็นระเบียบครับ นอกจากเอกสารเฉพาะทางของวิศวกรแล้ว พวก SOP ทั่วไปของระบบคุณภาพ อย่าง deviation change control CAPA หรือบันทึกการผลิตหรือ batch records เนี่ย ก็ต้องพร้อมให้ตรวจสอบได้ตลอด
เหมือนเตรียมบทละครไว้อย่างดีเลยนะคะ พอเอกสารพร้อม คนก็ต้องพร้อม ต้องมีการซ้อมหรือ mock audit ด้วยใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เลยครับ Mock Audit เนี่ยสำคัญมาก ๆ มันช่วยให้ทีมเราคุ้นเคยกับบรรยากาศจริง ลดความตื่นเต้นได้เยอะเลย
ค่ะ ลดความประหม่า
ใช่ครับ แล้วก็ช่วยหาจุดที่เราอาจจะมองข้ามไป ได้ซ้อมทำงานเป็นทีมด้วย วิศวกรเองก็จะได้ซ้อมตอบคำถาม ซ้อม present เอกสาร หรือพาเดินดูหน้างานจริง ๆ เวลาเจอคำถามจี้ๆจะได้ไม่หล่น
แล้วพอเจอจุดอ่อนจากการซ้อมก็เอาไปแก้ไขปรับปรุง
ถูกต้องครับ เอาไปทำ CAPA หรือ Corrective and Preventive Actions เป็นวงจรการพัฒนาที่ดีมากครับ
นอกจากซ้อมคน ซ้อมเอกสาร การเตรียมพื้นที่หน้างานจริง ๆ นี่ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เน้นเรื่องความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ทั่วทั้งโรงงานเลยนะ โดยเฉพาะโซนผลิต โซนควบคุมคุณภาพ เครื่องไม้เครื่องมือต้องสะอาด จัดวางเป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
ป้ายบอกสถานะต่างๆ ต้องชัดเจน เช่น ห้องนี้ Clean Room Class อะไร เครื่องนี้ผ่านการสอบเทียบหรือยังกำลังทำความสะอาดอยู่ หรือรอซ่อมแซม เรื่องการควบคุมการเข้าออกพื้นที่ การจัดการของเสีย ความปลอดภัยพื้นฐานพวกอุปกรณ์ดับเพลิง ทางหนีไฟ PPE อะไรพวกนี้ด้วยครับ
มันสะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดเนาะไม่ใช่แค่ทำตามเอกสาร
ใช่เลยครับ มันบอกถึงวัฒนธรรมคุณภาพขององค์กรได้เลย
มาถึงด่านสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนเผชิญหน้ากับผู้ตรวจสอบจริงๆ เราควรสื่อสารกับเขายังไงดีคะ ให้ดูเป็นมืออาชีพ
อย่างแรกเลยคือ ต้องสุภาพเป็นมิตร แสดงความมั่นใจแต่อย่าโอ้อวดนะครับ ตอบคำถามให้ตรงประเด็น กระชับ อย่าให้ข้อมูลเกินที่เขาถามมา
ถ้าไม่รู้หรือไม่แน่ใจล่ะคะ
อันนี้สำคัญมาก ห้ามเดาเด็ดขาด
เอ้าเหรอคะ
ครับ บอกไปตามตรงเลยว่า ขอเวลาตรวจสอบข้อมูลสักครู่ หรือจะหาคำตอบมาให้ แล้วก็รีบไปหาข้อมูลที่ถูกต้องจริง ๆ มาตอบเขา ที่สำคัญคือต้องโชว์ don't just tell คือมีหลักฐานสนับสนุนคำตอบตลอดเวลา
ต้องมีเอกสารมายืนยันว่างั้นเถอะ
ครับผม แล้วก็ต้องฟังคำถามเขาให้จบก่อน อย่าเพิ่งรีบตอบ อย่าขัดจังหวะ หรือไปโต้เถียงเขา
ถ้าเจอข้อบกพร่องล่ะคะ
ก็รับฟังด้วยใจเปิดกว้างครับ จดบันทึกไว้เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุง สิ่งที่ต้องเลี่ยงเลยก็คือ การให้ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวกับคำถาม การคาดเดา หรือการแสดงท่าทีแบบไม่พอใจไม่ร่วมมืออะไรแบบนี้ครับ
ครบถ้วนมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วการเตรียมตัวรับการตรวจสอบ GMP ที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เป็นการมองภาพรวมทั้งหมด ตั้งแต่เข้าใจประเภทการตรวจ บทบาททีม โดยเฉพาะวิศวกร การจัดการเอกสาร การซ้อม การเตรียมพื้นที่หน้างาน แล้วก็การสื่อสารอย่างมืออาชีพ
ถูกต้องครับ แล้วผลที่ได้มันไม่ใช่แค่ผ่านการตรวจนะ แต่มันคือการยกระดับคุณภาพ ยกระดับความน่าเชื่อถือขององค์กรเราเองทำให้ทุกคนมั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมา
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ได้ความรู้และเทคนิคดีๆ เยอะมาก ก่อนจะจากกันไป มีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อกันเล่นๆนะคะว่า นอกจากการเตรียมตัวเป็นครั้งๆไปแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้ความพร้อมรับการตรวจสอบมันฝังรากลึก กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร เป็นมาตรฐานการทำงานปกติในทุกๆวันได้บ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
เพื่อให้การตรวจสอบมันไม่ใช่เรื่องพิเศษที่ต้องมาเร่งทำกัน แต่เป็นแค่การสะท้อนคุณภาพที่เราทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน ลองนำไปขบคิดกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ